ตอนเด็กๆเวลาทำอาหาร คุณแม่สอนไว้ว่า ถ้าเรามีปลาหนึ่งกิโล อย่าทำเมนูเดียว เพราะว่าเราจะได้ทานกับข้าวแค่อย่างเดียว และในวันนี้ซาร่าใช้ปลาหนึ่งกิโลกว่าๆทำสองเมนูค่ะ เมนูแรกก็คือ ปลาทอดเกลือกรอบๆทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งซาร่าก็จะผัดพริกแกง ปรุงรสในแบบฉบับของซาร่าค่ะ ใส่ทุกอย่างที่มีในบ้านค่ะทุกคน <laughs> ปรุงรสตามชอบเลย เราก็จะชิมรสตามที่เราชอบ ตบท้ายด้วยน้ำปลาเพื่อเพิ่มความหอม และตักพริกแกงของเรามาราดบนตัวปลา